ไร้ความขัดแย้งในวิถีทางที่แตกต่าง คราวหนึ่ง พระราชาได้ทูลถามท่านพระบรมครูถึงการปฏิบัติว่า ขอให้ท่านช่วยชี้แนะวิธีการปฏิบัติที่แสดงให้เห็นว่า มันมิได้มีความขัดแย้งใดๆระหว่างวิถีแห่งหินยานและวิถีแห่งมหายาน ท่านคุรุตอบว่า อิมาโฮ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ มันเป็นการยากมากที่จะได้กลับมาเกิดเป็นกษัตริย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในร่างกายมนุษย์ซึ่งมากไปด้วยบุญบารมี ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่จะต้องปกครองแผ่นดินโดยธรรม เธออาจรักษากฎของโลกอย่างเคร่งครัด แต่มันจะเกิดการเบียดเบียนสัตว์อื่นได้ ดังนั้นมันจึงมีความสำคัญยิ่งที่จะต้องฝึกตนในเรื่องโพธิจิตให้หนักแน่น เธออาจจะดูแลเอาใจใส่ร่างกายนี้ด้วยความรักความห่วงใย แต่เวลาของความตายนั้นช่างไม่แน่นอน ผมงอกและตีนกาคือนิมิตบอกความใกล้ตาย ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เธอควรจะรู้สึกเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายกับเรื่องเหล่านี้บ้าง และเปลี่ยนมาทุ่มเทตนให้กับยาแก้ที่แท้จริงของมัน นั่นคือการปฏิบัติธรรม ปัจจัยที่สำคัญยิ่งตลอดเส้นทางแห่งการปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งหลุดพ้น คือการมีหิริโอตตัปปะ และความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน หลีกเลี่ยงการกระทำอันเป็นทางเสื่อมทั้งปวง ดังนั้นมันจึงมีความสำคัญยิ่งในการรักษาศีลและสมาทานต่างๆไว้ไม่ให้บกพร่อง สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนคือเป้าหมายของความเมตตากรุณา ดังนั้นจงอย่าได้ตัดสินผู้อื่นไปตามสัญญาเดิมๆของเธอเลย มันเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่จะต้องช่วยเหลือและนำทางผู้ติดตาม พสกนิกรและญาติมิตรของเธอทั้งหมดไปสู่ธรรม บุคคลย่อมไม่สามารถจะสะสมทรัพย์สมบัติและอาหารได้อย่างเพียงพอง่ายนัก ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องใช้มันอย่างคุ้มค่าเพื่อประโยชน์ในทางธรรม โดยไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่ากลายเป็นอาหารของศัตรูและภูตผี สิ่งตรงข้ามกับธรรม หากปราศจากศรัทธาและการทุ่มเทตน บุคคลย่อมไม่มีทางเข้าถึงแก่นแท้ของคำแนะนำโดยตรงจากครูบาอาจารย์ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีความซื่อสัตย์และเฝ้าดูแลรับใช้ท่านด้วยความศรัทธา ด้วยความทุ่มเทและความเชื่อมั่น มันต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่จะแสดงให้เธอเห็นถึงปัญญาญาณแห่งพุทธภาวะที่มีอยู่แล้วในตัวเธอ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องนอบน้อมขอคำแนะนำจากท่าน โดยเฉพาะจากครูบาอาจารย์ผู้อยู่ในสายธรรมแห่งการปฏิบัติที่สืบทอดกันมาและนำมันมาปฏิบัติ เธอย่อมไม่ได้รับพรอันใดหากเธอปล่อยกายวาจาใจของเธอให้คงธรรมดาอย่างเดิม ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำกายวาจาใจให้ตั้งมั่นอยู่บนความเป็นเทพแห่งพุทธะ มนตรา หรือสภาวะเดิมแท้ที่นอกเหนือการปรุงแต่งใดๆ หากเธอยังทำตนธรรมดาแบบเดิมๆ กายวาจาใจของเธอย่อมวุ่นวายไปในเรื่องโลกโลก ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเลิกการคบค้าสมาคมแบบโลกโลกทั้งหลาย ด้วยวิธีการอันแยบยลและเก็บตัวอยู่ในที่วิเวกสันโดษตามป่าเขาเพื่อการปฏิบัติ บิดามารดาพี่น้องบุตรธิดาและคู่ครองของเธอ เป็นดั่งผู้ที่เดินทางผ่านมาชั่วคราว พวกเธอไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเลิกยึดติด และพึงออกห่างจากการคลุกคลีกับผู้หญิง ซึ่งเป็นรากเหง้าของสังสารวัฏ ความสำเร็จทั้งหลาย ชื่อเสียงเกียรติยศในชีวิตนี้ คือเหตุแห่งความหวั่นไหว และเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเลิกหมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้ และละวางโลกธรรมทั้งแปดให้หมด อารมณ์ทั้งหลายที่เธอประสบในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกต่างๆที่เธอพอใจหรือเจ็บปวด ล้วนเป็นเพียงเปลือกภายนอก และมิได้มีอยู่อย่างจริงแท้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องแจ้งชัดให้ได้ว่า สิ่งที่ปรากฏดูเหมือนมีอยู่จริงเหล่านั้น ล้วนว่างเปล่าจากธรรมชาติที่แท้จริง เฉกเช่นเดียวกับมายากลหรือความฝัน จิตเหมือนม้าป่าที่ไม่ได้ฝึก มันชอบวิ่งไปทั่วทุกหนแห่งที่มันพึงพอใจ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องใช้สติและความไม่ประมาทเป็นเครื่องกั้น ธรรมชาติของจิตเธออันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถระบุชี้ลงไปได้ มันเป็นความตื่นรู้ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วโดยตัวมันเอง มันจึงมีความสำคัญที่จะต้องสังเกตดูที่ตัวเธอเองเพื่อการแจ้งชัดในธรรมชาติแท้นั้น หากเธอพยายามที่จะจับหรือจดจ้องจิตของเธอไว้ มันย่อมไม่อยู่คงที่ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องค่อยๆผ่อนคลายกายและใจจากภายใน ในขณะที่ปล่อยให้ความใส่ใจเรียนรู้อยู่ในสภาพธรรมชาติของมันเอง การตอกย้ำและการเติมแต่งคุณค่าความหมายให้มากมาย ล้วนคือความคิดของเธอที่เกิดจากความหลงซ้อนหลงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องผ่อนคลายอาการพลุ่งพล่านของจิต ในขณะที่ปล่อยให้มันหลุดพ้นกันเองในสภาพธรรมชาติของมัน ความเพียรและความพยายามเพื่อให้บรรลุผล ย่อมถูกผูกมัดไว้ด้วยเชือกแห่งความทะยานอยาก ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องปล่อยให้ความคิดของเธอนั้นมันสลายไปโดยตัวมันเอง โดยปราศจากการเข้าไปแทรกแซงด้วยความดิ้นรนพยายามอันใด เธอไม่มีทางที่จะบรรลุถึงพุทธภาวะได้ หากยังเต็มไปด้วยความต้องการและความกลัว ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเข้าใจให้แจ้งชัดว่า ธรรมชาติแห่งความว่างและไร้การเกิดของจิตนั้นอยู่นอกเหนือพุทธภาวะที่จะต้องบรรลุถึง และสังสารวัฏที่จะต้องตกจมลงไป อิมาโฮ จงตั้งใจฟังพระราชา หากเธอปฏิบัติดังเช่นที่กล่าวมานี้ เธอจะไม่มีความขัดแย้งระหว่างวิถีแห่งมหายานและวิถีแห่งหินยาน ระหว่างสายมนตราและสายปรัชญา หรือสายเหตุและสายผล ดังนั้นพระราชาจงจดจำไว้ให้ดีเถิด ในปลายยุคนี้พระราชา เธอจะสามารถตัดขาดกระแสแห่งการเวียนว่ายตายเกิด และทำให้สังสารวัฏของเธอนั้นสิ้นสุดลง ความตื่นรู้เดิมแท้และพุทธภาวะจะฉายแสงออกมาจากตัวเธอ และเธอจะสามารถช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ จงเก็บซ่อนคำสอนนี้ไว้ให้ดี ราวกับสมบัติอันล้ำค่า เมื่อได้ยินคำแนะนำอันสมบูรณ์ ทั้งการพัฒนาและจุดหมายอันเป็นที่สุดเช่นนี้ พระราชาบังเกิดความปลื้มปิติอย่างยิ่ง และได้กระทำอัสดางคประดิษฐ์ และเดินเวียนประทักษิณนับครั้งไม่ถ้วน พร้อมทั้งโปรยฝุ่นทองคำไปในอากาศ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงยิ่ง นี่คือคำแนะนำโดยเฉพาะที่ท่านคุรุให้แก่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของทิเบต ท่านตรีซองดอยเซน